สวัสดีค่ะสำหรับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เรามาเจาะดวงความรักของสถานะคนมีคู่ คนมีแฟน คนมีคนคุย คนที่สถานะไม่ชัดเจน สถานะคนโสด หรือว่าหากมีรักสามเศร้าจะเป็นอย่างไรในเดือนเมษายนวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะคะ ปีหกสาม เรามาดูกันว่า พลังงานไพ่ใบแรกของชาว ลัคนาราศีพฤษภในด้านความรักจะเป็นอย่างไร พลังงานไพ่ใบแรก ไพ่หกเหรียญ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะกำลังหวนคิดถึงความรัก หรือว่าความสุข ในอดีตที่ผ่านๆมา กำลังหวนนึกถึงความโรแมนติกความหวาน หรือว่าบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าคนอายุน้อยกว่า คนหน้าเด็กเข้ามาวนเวียนในชีวิตนะคะ อันนี้คือทั้งสำหรับคนโสดแล้วก็คนมีคู่ ทีนี้มาดูพลังงานไพ่ความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ มาดูความรักความสัมพันธ์ในอดีตของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เด็กถือไม้เท้า Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า The Magician เด็กถือเหรียญ The Devil ค่ะ คุณประมาณว่าคุณยึดติดยึดความคิดกับ เอ่อ อะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆ ยึดติดกับอะไรที่มันเคยเป็นความสุขของคุณมาก่อน แล้วตอนนี้คุณทั้งสองคนเนี่ย ในสำหรับคนมีคู่เนี่ย ต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยึด ยึดกับความคิดของตัวเอง เชื่อในความคิดของตัวเอง แต่ก็ยังรักกันอยู่ ยังเป็นสายสัมพันธ์ที่มันตัดกันไม่ขาด มันเหมือนแบบคุณตัวคุณรู้ดีอ่ะ มันเหมือนเป็นรักตั้งแต่แบบอดีตชาติปางก่อน เอ้ย เนื้อ เนื้อคู่ของฉันอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นการยึดติดความสุขอะไรที่แบบ เดิมๆ ทั้งที่ถ้าเกิดคุณทั้งสองคนเนี่ยลดอีโก้ของตัวเองลงหน่อย ลดความดื้อของตัวเองลงหน่อย หรือว่าฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งบ้างเนี่ย มันก็จะส่งเสริมให้ ความสัมพันธ์ความรักของคุณเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ การปรับความเข้าใจอะไรกันเนี่ยมันก็จะดีขึ้นทีเนี้ย อันเนี้ยในอดีตก็จะบ่งบอกถึงว่าต่างฝ่ายต่างยึดติดไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะยึดติดในความสุข ครั้งก่อนๆ ครั้งที่เขาเรียกว่าอะไรดีอะข้าวใหม่ปลามันในช่วงจีบกันใหม่ๆในช่วงโปรโมชั่นแต่ก็ยังยึดเก๊กวางฟอร์มด้วยกันทั้งคู่เลยดีกว่า เหมือนแง่งๆใส่กันแต่ก็แต่ก็ไม่ตัดกัน อืม ทีนี้มาดูพลังงานไพ่ความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ราชาถือดาบ สิบเหรียญ สองถ้วย อืม เก้าไม้เท้า ว้าว แล้วก็ The Wheel of Fortune ทีเนี้ยตามพลังงานไพ่ อันนี้จะเป็น เอ่อ ในปัจจุบันจะมีการเขาเรียกว่า ทะเลาะกันเหนื่อยแล้ว หรือว่าขัดแย้งกันเหนื่อยแล้วจนมันเหมือน เป็นการอยากปรับความเข้าใจ เป็นการอยากที่จะมีข้อตกลงกัน หรือว่าหาอะไรทำร่วมกันเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยให้มันดียิ่งขึ้น การอดทน การประนีประนอม การที่ต่างฝ่ายต่างยอมลดทิฐิลง ยอมลด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อีโก้ลง ตัวเขาเองเนี่ย ถ้าเกิดก่อนหน้ามีปัญหาอะไรกันอยู่ ตัวเขาเองก็พยายามจะปรับความเข้าใจ ปรับตัวเองให้ เอ่อ ให้ดีพร้อมอย่างนี้ดีกว่า ให้เรียกว่าให้ดีพร้อมหรือว่าให้ถูกใจคุณ แต่ตัวคุณเองก็ต้องปรับตัวปรับความเข้าใจกับเขาบ้าง อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสิน เพราะทุกๆอย่างคุณจะได้รับข่าวดี เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ความโชคดีในเรื่องของความรักนะคะ The Wheel of Fortune คือทุกอย่าง ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจากที่มานั่งเถียงมานั่งทะเลาะมาต่างคนต่างมีอีโก้เนี่ยก็จะปรับความเข้าใจเออยอมลดกันคนละครึ่ง ยอมถอยกันคนละก้าวเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ความรักความสัมพันธ์คุณในเดือนเมษาจะเป็นช่วงที่หอมหวานเลยนะคะ น่าอิจฉามากอะเพราะว่าไปไพ่สิบถ้วยไพ่สองถ้วย ถ้าเกิดเอ่อใครที่ความรักตอนนี้แบบเหมือนทะเลาะทะเลาะห่างๆกันไปเดือนหน้าจะจะใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต ของชาวลัคนาราศีพฤษภกัน The Star The World ว้าว เก้าเหรียญ ว้าว หกไม้เท้า สองไม้เท้า คุณสองคนเนี่ย คล้ายๆว่า จะกลับมา เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเป็นคู่รักที่ไม่ค่อยมีความหวาน ไม่ค่อยมีความโรแมนติก มันจะมีการสร้างความโรแมนติกขึ้นเล็กๆน้อยๆ จะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยให้มันดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม แต่ก็ยังมีคนนึงแหละ ยังมีคนที่แอบน้อยใจว่ามันยังขาดไปอยู่ <laughs> ก็ยังมีคนนึงแอบน้อยใจอยู่ แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะไปเป็นในทางที่มั่นคง มีการทำอะไรร่วมกัน มีการสร้าง อะไรร่วมกัน หรือในบางคนอาจจะมีการร่วมลงทุน ร่วมแรงร่วมใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ด้วยกัน อย่างเช่น ถ้าเกิดอยากขายของออนไลน์ก็จะมีการมาช่วยกัน อีกคนแพ็คของ อีกคนขายของ มันจะเป็นการช่วยกันหนุนกันเกื้อกันนะคะ สำหรับคน ความรักในเดือนเมษายนวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะคะ ทีนี้มาขอดูคนโสดของชาวลัคนาราศีพฤษภหน่อย ชาวลัคนาราศีพฤษภ ที่โสดอยู่ จะเป็นยังไง หลายอย่างนะคะ คนมีคู่เนี่ยก็อยากให้ใช้ความประนีประนอมการที่มีอีโก้สูงเนี่ยมันไม่ได้ทำให้อะไรให้มันดีขึ้น แค่คำว่าขอโทษ รักอยู่นะ มันใช้แค่ เวลาไม่กี่วินาที แต่มันสามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นไปได้นานแสนนาน อันนี้อยากฝากเคล็ดลับให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ลดอีโก้ลงบ้าง บางทีเราไม่ผิดหรอก การขอโทษหรือว่าการให้อภัยกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ สำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไร สองเหรียญ ราชาถือถ้วย เจ็ดเหรียญ สามถ้วย สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่ตอนนี้ยังโสดอยู่ คุณอาจมีเกณฑ์เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เจอคนถูกใจที่มันมากกว่าเพื่อน แต่ตอนเนี้ยในเดือนเมษายนเนี้ยจะยังไม่ใช่แฟน คุณจะใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูดูกันไปก่อน ดูใจกันไปก่อน จะมาจากสถานที่ทำงาน หรือว่าจากสถานที่ที่คุณไปแบบคล้ายๆว่ามันจะไม่ใช่สถานบันเทิงอ่ะ มันจะเป็นในกลุ่มเพื่อนฝูง เอ่อ จะมาจากกลุ่มเพื่อนฝูง จะมาจากกลุ่มคนทำงาน แล้วคนคนนี้จะทำให้คุณเนี่ยลังเลใจว่าจะสละโสด <coughs> ขอโทษค่ะ จะสละโสดดีไหม จะมีความเข้ามาให้หัวใจเนี่ยมุ้งมิ้งกระชุ่มกระชวย เขาเป็นเขาคนนั้นเป็นคนที่อ่อนโยน แล้วก็เป็นคนใจดี เป็นคนที่ดูแลคนอื่น อืม ถ้าเจอเนี่ยให้ให้คิดทบทวนความสัมพันธ์ให้ดีๆ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทบทวนประเมินด้วยเหตุผล อย่ารีบร้อนในการตัดสินใจ ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ต่างๆ อะไรต่างๆ มันจะทำให้คุณเนี่ยคิดทบทวนว่า เอ๊ะ จะคบเขาดีไหมนะ จะไม่คบดีไหมนะ แต่ในไพ่บอกว่าเขาเป็นคนจิตใจดีคนนึงค่ะ เจ้าก็จะนำความสุขสนุกสนานมาสู่หัวใจที่มันโสดที่มันอยู่บนคานหรือเปล่า หรือว่าก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนโสดนี่ยังไม่พร้อมจะมีใครหรืออยากจะมีแต่ยังไม่มีเดือนเมษายนเนี้ยคุณจะมีเข้ามานะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์คนมีคู่ขอขยายจากเอ่อที่ดูก่อนนะคะ ปัญหาบางครั้งมันก็เกิดจากการมีอีโก้ของคุณทั้งสองคน ทีนี้มาดูกันสรุปให้คนมีคู่หน่อย อืม ตามพลังงานไพ่เนี่ยอยากแนะนำชาวราศีพฤษภว่าอะไรที่มันทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันหรือว่าเอามาขุ่นมัวหรือว่าเอามาแบบว่าปัญหากันเนี่ยขอให้คุณขอให้ตัดมันออกบ้างตัวคุณรู้ดีว่าอะไรที่มันทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงการมีอีโก้การใช้อารมณ์เหนือเหตุผลมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยยิ่งดูแย่แล้วตัวคุณก็รู้ดีขอให้คุณอะเอาเหตุผลต่างๆเอาใช้เหตุผลให้มากอย่าใช้อารมณ์ ในการตัดสินใจความรักให้ใช้ชีวิตแบบสบายๆเรื่อยๆอย่าไปเจ้ากี้หรือแบบอย่าไปเจ้าการอะไรเขามากปล่อยๆเขาบ้างปล่อยๆในที่นี้หมายถึงเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำเขาอยากเล่นเกมก็อยากให้เขาเล่นเขาอยากนอนก็อยากก็ให้เขานอนคือบางครั้งเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดเขาอยากมีพื้นที่ส่วนตัวในการแบบทำอะไรสักอย่างของเขาเนี่ยก็ปล่อยให้เขาทำบ้างตัวคุณก็มาทำอะไรให้กับตัวเองบ้างให้ความสบายสบายให้ความสบายใจของกันและกันให้เหตุผลของกันและกันให้อารมณ์มันอยู่ ใต้ ของเหตุผลใช้เหตุผลให้มากอยากอันนี้พลังงานไพ่เป็นการแนะนำมากกว่าให้คุณใช้เหตุผลให้มากใช้ชีวิตความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ชีวิตคู่แบบสบายๆอย่าไปกดดันกันเองอย่าไปกักเกณฑ์อะไรกันมากนะคะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่สถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภ State หกเหรียญ The Sun สิบดาบ ต่างฝ่ายต่างเป็นทุกข์กับ สถานะไม่ชัดเจน ต่างฝ่ายต่างอยากครอบครองควบคุม กันและกันแต่ไม่กล้าพูดออกไป รู้ทั้งรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นแสงสว่างเป็นความสุขเป็นความสนุกสนานแต่ก็ไม่กล้ายังไม่กล้าที่จะพูดออกไปยังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังอยากจะ อืมเป็นอย่างนี้ไปก่อนคล้ายๆว่ากลัว มันเหมือนแบบกลัวการโดนปฏิเสธกลัวการเอ่อไม่ไม่เหมือนเดิม แต่ก็อยากที่จะบอกว่าเป็นแฟนกันนะแต่ก็จะมีคนใดคนหนึ่งแหละ ยื่นข้อเสนอ กล้าพูดว่าเฮ้ย มาตกลงกันเราเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ในใจก็กลัวนะคะอันนี้สำหรับคนสถานะไม่ชัดเจนของชาวลัคนาราศีพฤษภทีนี้ใครมีรักสามเศร้า มาดูกันว่าสถานะความรักสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์รักสามเศร้าของคุณจะเป็นอย่างไร หนึ่งเหรียญ อัศวินถือถ้วย สามเหรียญจะมีการตกลงจะมีการเจรจากันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดไม่ขาด เพราะตัวคุณผูกพันกับเขาเขาก็ผูกพันกับคุณ อืมแต่ก็จะมีการหารือกันว่าเราจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่างฝ่ายต่างมีคนของ กันและกันอยู่แล้วหรือคุณมีเขาไม่มีหรือเขามีคุณไม่มีแต่คุณกับเขาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันแบบ ตัดกันไม่ขาด คือคุยกันอยู่อย่างนั้นนะว่าจะเอายังไงกันแน่จะเอายังไงกันแน่แต่ก็ยังไม่ทำอะไรสักทีอืม ทีนี้ อยากแนะนำนะคะความรัก สำหรับคนมีคู่สำหรับคนสถานะยังไม่ชัดเจน อยากให้ลด อีโก้ลง ลดอะไรที่มันอยากควบคุมอีกฝ่ายลง ค่อยๆหันหน้าคุยกันมันจะทำให้ความรักของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยดีขึ้นมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยสดใสขึ้น นี่ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณสดใสขึ้นอะไรที่ยืดหยุ่นได้อะไรที่แบบว่าไม่เข้าใจกันก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆแก้ไขไปหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นความอบอุ่นความจริงใจให้แก่กันและกันประนีประนอมกันขอให้มีแต่ความรักที่มันอบอวลที่มันมีแต่ความหอมหวานใช้ชีวิตความรักใช้ชีวิตคู่แบบสบายๆกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย